ชุดรางโซ่บวกโซ่นะครับชุดรางโซ่บวกโซ่เนี่ย รอมันมีเสียงดังก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนไม่จำเป็นต้อง 80,000 โลแสนหนึ่งยังทียังไม่ดังเลยบางคัน 200,000 300,000 ก็ยังไม่ดังชุดรางโซ่นี่มีเสียงดังแล้วค่อยเปลี่ยนไม่ต้องไปจับกิโลมันเลยนะครับมีเสียงดังปึ้งเปลี่ยนเลยนะครับครับสวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งครับผมอ้ำ CL อะไหล่ยนต์นะครับ เทปนี้ผมจะมารีวิวชุดรางโซ่บวกโซ่ก็คือเป็นชุด timing อีกอย่างหนึ่งชุด timing ผมเคยรีวิวไปรอบหนึ่งละมันจะเป็นชุดลูกรอกบวกสายพานราวลิ้นที่เคยบอกกันว่าชุดลูกรอกบวกสายพานราวลิ้นเนี่ย 80,000 โลควรจะต้องเปลี่ยนเพราะมันจะต้องไปนับตอนรถเราติดตอนรถเราจอดด้วยนะครับเพราะบางทีห้างเขาบอกว่าแสนโลค่อยมาเปลี่ยน timing ถูกไหมที่ผมบอกว่า 80,000 โลค่อยเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเลยเพราะบางทีรถติดกรุงเทพรถติดไฟแดงจอดรับผู้โดยสารมันเครื่องยนต์ก็ทำงาน 80,000 โลเอาเป็นว่าปลอดภัยที่สุด สำหรับชุดรางไอชุดลูกรอกบวกสายพานราวลิ้นนะฮะแต่วันนี้ที่เราจะมานำเสนอเนี่ยชุดรางโซ่บวกโซ่นะครับชุดรางโซ่บวกโซ่เนี่ย รอมันมีเสียงดังก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนไม่จำเป็นต้อง 80,000 โลแสนหนึ่งยังทียังไม่ดังเลยบางคัน 200,000 300,000 ก็ยังไม่ดังชุดรางโซ่นี่มีเสียงดังแล้วค่อยเปลี่ยนไม่ต้องไปจับกิโลมันเลยนะครับมีเสียงดังปึ้งเปลี่ยนเลยนะครับแต่ถ้าชุดลูกรอกบวกสายพานราวลิ้น 80,000 โลมันจะไม่มีเสียงเตือนคุณนะฮะแล้วมันจะขาดเลยพอขาดปุ๊บ ฝาสูบกระเดืองวาล์วเวิลพังหมดนะครับชุดรางโซ่ก็เหมือนกันถ้ามันมีเสียง คุณไม่ต้องดูเลยว่าไมล์คุณเท่าไหร่จะแสนโล 200,000 โล 300,000 โลมีเสียงปุ๊บจากชุดรางโซ่เปลี่ยนเลยครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับชุดรางโซ่หน้าตาเป็นไงแล้วราคาเท่าไหร่บ้าง
CL อะไหล่ยนต์ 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 บริหารงานโดยคนรุ่นใหม่
มาดูที่ชุดแรกเลยชุดรางโซ่ตัวนี้ Vigo เบนซินรหัสเครื่อง 2TR นะครับ 2TR ก็จะมีโซ่ทั้งหมด2ชุดนะครับมีตัวรางมีตัวเฟืองข้อเหวี่ยงเฟืองราวลิ้นนะมีตัวรางโซ่ให้นะครับแล้วก็มีตัวดัน นะครับจะมีให้ครบเซตเลยเวลาเสียงดังปึ้งก็ซื้อไปทั้งเซตแล้วก็ไปเปลี่ยนได้เลยนะครับราคา 2,200 บาทตัวนี้ 2TR นะครับ ถัดมาจะเป็น BT 50 Pro เครื่อง 2.2 3.2 ดีเซลนะครับต้องเป็นดีเซลนะครับ จะมีโซ่มีรางโซ่มีเฟืองทั้งหมดมีตัวดันทั้งหมดชุดหนึ่ง 3,600 บาทนะครับ D-Max Common Rail นะครับรหัสเครื่อง 4JJ 4JK นะครับมีครบชุดเหมือนกัน 1,500 บาท ถัดมาตัวนี้จะเป็นนาวาร่านะครับ จะมีโซ่ มีรางโซ่ มีตัวดัน มีเฟืองข้อ มีเฟืองอะไรทั้งหมดเลย เฟืองราวลิ้นทั้งหมดเลยนะครับ 3,500 บาทนะครับตัวนี้จะเป็นรีโวนะฮะรหัสเครื่อง 1GD 2GD ถ้าเป็นพวก Vigo กับ D4D ชุดพวกนั้นมันจะใช้ลูกรอกบวกสายพานราวลิ้นนะฮะที่เคยรีวิวไปชุดละ 900 บาท แต่ชุดนี้จะเป็นรีโว 1GD 2GD จะใช้โซ่แล้วนะฮะชุดละ 4,500 บาทถัดมาตัวนี้เป็น 1AZ 2AZ นะฮะอยู่ในรถ Camry Vellfire Alphard รุ่น 2 นะครับ 1,400 บาท 1AZ 2AZ ถัดมา Innova 1TR Innova 1TR นะ 1,500 บาทชุดนี้ชุดยอดฮิตเลย รถแท็กซี่ 1ZZ 3ZZ Altis 03 1,200 บาทถัดมา Accord ปาวาน 04 นะครับ เครื่อง 2.4 นะฮะ 1,500 บาทถัดมาจะเป็น Accord 09 เครื่อง 2.0 มันตัวเดียวกับ Civic นางฟ้า 06 เครื่อง 1.8 นะครับ ราคา 1,500 บาท Altis ปี 08 เครื่อง 3ZR นะฮะ เครื่อง 1.6 นะครับ 1,800 บาท Altis 08 แต่ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.8 ละ เพราะรหัสมันเป็น 1ZR นะครับ ราคา 1,800 บาท อ้าว ถัดมาจะเป็น Avanza เครื่อง 1.3 รหัสเครื่อง 2SZ นะครับ 1,500 บาท ตัวต่อมาตัวนี้จะเป็น Avanza 1.5 นะฮะ 1,500 บาท แล้วก็ถัดมา BT 50 Pro เครื่อง 2.2 เป็นเบนซินแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นเบนซิน ราคา 3,000 บาท เชฟโรเลตนะครับ เชฟโรเลตแคปติว่าปี 12 คือรุ่น 2 แล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นเบนซินปี 12 นะฮะ ราคา 4,000 บาทนะครับถัดมา City Jazz 03 นะครับ 1,500 บาท ตัวนี้ถัดมาจะเป็น D-Max 1.9 นะฮะ ครบชุดนี้ 1,800 บาทHyundai H1 นะฮะ D4CB ชุดหนึ่ง3,000 บาท Hyundai H1 ตัวนี้จะเป็น Nissan March Almera นะครับ 1,800 บาท ถัดมาจะเป็น Mazda 2 Mazda 3 เครื่อง 1.6 นะครับ 1,200 บาท ตัวนี้จะเป็น Chevrolet Sonic นะฮะ 1.4 1,800 บาท ถัดมาจะเป็น Strada 2008 CM40 นะครับ อันนี้เป็นรุ่นโซ่เดี่ยวนะฮะ แจ้งด้วยนะมันมีโซ่เดี่ยวกับโซ่คู่ อันนี้โซ่เดี่ยว 2,400 บาท ตัวนี้มาเป็น Strada 2008 ตะกี้มันโซ่เดี่ยวนะฮะ อันนี้มาเป็นโซ่คู่ละ Strada 2008 CM40 โซ่คู่นะฮะ 2,400 บาท ตัวนี้จะเป็น Triton ไมเวทนะครับ CN15 นะครับ 1,800 บาทตัวนี้จะเป็นไททันเครื่อง 3.2 นะ รหัสเครื่อง CM41 นะครับ อันนี้ 1,600 บาทถัดมาจะเป็น Vios 1NZ นะฮะ อันนี้ 1,100 บาท ตัวนี้จะเป็น YD25 ตัวแรกเลยก่อนเป็น Navara 3,500 บาทนะครับตัวนี้นิสสัน Z16 นะฮะ 1,500 บาท ตัวนี้จะเป็นนิสสัน Z20 นะครับ 1,500 บาท ตัวนี้จะเป็นนิสสัน ZD30 นะครับ 1,300 บาท ได้ดูกันแล้ว อันนี้คือชุดรางโซ่บวกโซ่นะครับ ได้ดูแล้วเป็นไงครับ ก็คือว่าเป็นชุด timing อีกอย่างหนึ่ง คือสรุปชุด timing ที่มี ในโลกนี้เอาง่ายๆก็จะมีชุดรางโซ่ชุดรางโซ่บวกโซ่ที่บอกไปแล้วก็ชุดลูกรอกบวกสายพานราวลิ้นชุดลูกรอกบวกสายพานราวลิ้นดูที่กิโลที่หน้าจอเรา 80,000 โลควรเปลี่ยนเลยแต่ชุดรางโซ่อย่างที่พูดไปก็คือรอมันมีเสียงดังก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนตอนที่ครบ 80,000 โลแสนหนึ่งอะไรนี่อย่าไปเชื่อช่างนะฮะเอาเป็นว่ามีเสียงดังค่อยมาซื้ออะไรก็อะไรที่เราแจ้งราคาไปเบื้องต้นตามนี้นะครับ สุดท้ายใครจะมาที่ร้านก็กด Google Map มาเลยนะครับพิมพ์ชื่อร้านเลย CL อะไหล่ยนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับไว้เทปต่อไปแล้วค่อยมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
CL อะไหล่ยนต์ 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 บริหารงานโดยคนรุ่นใหม่